แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับน้องๆวัยรุ่นพี่ๆพ่อๆสุขุสุคนนะครับที่ดูดบุหรี่นะครับหรือบุหรี่ไฟฟ้านะครับคนหล่อๆคนดีๆคนที่น่ารักเขาสิบ่มาสูบอยู่หม่องคนหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เขาสิไปสูบอยู่ข้างนอกนะครับอันนี้คือนะครับความน่ารักนะครับความสุภาพบุรุษนะครับขอความร่วมมือจากไอ้ไส้สุขุสุคนพอบาส่วนหลายพี่น้องอยู่หน้าเวทีนะครับได้รับผลกระทบจากฝุ่นหนาหานมันกับพอแห้งแล้วนะครับอันนี้ได้กินบุหรี่ไฟฟ้านะครับบุหรี่ธรรมดากระซังผู้ใดอยากสูบอยากดูดอยากเอาแห้งนะครับ พี่น้องบ่ต้องไปไกลดอกอยู่ข้างกำแพงวัดเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆครับ พนมมือก่อนสิเบาดำเนินเรื่องบทแสดงขอชี้แจงแถลงน้ำเสียผู้อิทธิพลล้น เสียกำพลคนโก้คนดังคนรูปหล่อเรื่องความรวยหากบ่มีผู้ใดท่อคนจังเอิญว่าเสีย เมียเป็นรอยมาแต่งงาน <laughs> พี่น้องเอ้ยบ่ได้จริงจังกับชีวิตครอบครัวอย่างมากมายดอกการค้าขายประเภทนี้หรือว่าค้าขายเด็กนี่เป็นอาชีพที่มั่นคงดีมาก ชีวิตพี่น้องชาว ตำบลเมืองพลนี่ ไผจะมาชีวิตดีถ้ามาเสียกำพลคนนี้วะเฮ้ย <laughs> หัวน้ำคนกูหาพอมึงจิ
ขี้หอดหัวไหม
หัวน้ำคนกูดีดี
ก็สิเป็นให้โพดหัวน้ำก็บ่ได้
มึงหยองเด้อมึงหยองเด้อมึงหยอง
เสียครับ ผมหักยอมรับแท้
ย่องพี่น้อง
เรื่องความสัวเสียกำพล
ย่องพี่น้อง
โอ้ย
แต่ว่าท่านได้เว้าถึง
บักดี
เรื่องมักเสื่องของทางเจ้าผมได้ยอมรับอีดีครับเสีย
เอา มันย่องสูตรใด
ว่าเบิร์ดอำเภอเมืองพลลามเขาฮอดขอนแก่นดิบ่มีผู้ใดสัว
ไก่ไก่
แล้ว ระยำ
บักไก่
ตับก็
ไก่
จังไรจัง
มันจังเล่นบ่เป็นครับ
ย่องแมงสูตรใดนี่
ซัวเมียดี ดี เรื่องดีๆนะตัว มาขายนากูอยู่นานนะ
เบิร์ดอำเภอเมืองพ้นบ่มีผู้ใดดีทอเสียกำพ้นก็ได้ครับ
เอายังสิมีก็ได้อยู่ มึงอย่ามาปากหมาอยู่นี่เด้อบอกไก่เด้อ
ยังพี่
เสียกำพ้นเพิ่นบ่เป็นคนสัวเว้ย เสียกำพ้นเพิ่นเป็นคนดี
แม่น
เสียผู้มีอิทธิพล มึงบังดู มึงบังหน้าลูกพี่เขาดูนี่ <laughs> ไปได้บอกพี่น้องเมืองพ้นไปดู
เงาเงาเนาะครับ นายยังไม่เงาเองเดี๋ยวลูกพี่
เง่าแม่มึงตีกูตัดออกเครื่องนึงเหรอดิ
ก็บอกว่าเป็นไก่บักข่านี่
โอ้บักห้าดิแม่
ผมบอกหยอกซื้อดอก รอคือเก่าอ่ะล่ะครับ
โยกตัวใดสำโพกคาโตมึงบ่ขึ้นเนาะกูว่าแล้ว ปากหมาบักฮานี่มึงเบิ่งหน้าลูกพี่เขาดูที่รอเหลากับปานนั่นลูกพี่คนนี้ดีที่สุดในโลกแล้วเว้ย
รอแล้วบ่แล้วมีเสน่ห์มาใจสาว
หมอนี่ว่าดีเว้ย
ผู้หญิงเห็นต้องหลงไหลแก้ผ้านอนล่อลูกพี่แล้วผมเนี่ย
ถูกต้อง ที่สุด
อิจฉาลูกพี่ที่สุดเลยครับ